สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและจริยธรรมคอมพิวเตอร์ตอนที่สามนะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้าย เรามาเริ่มที่ หัวข้อหลักในส่วนที่สองก็คือในเรื่องของ Computer Ethics หรือว่าจริยธรรมคอมพิวเตอร์ เรามาดูว่า จริยธรรมคืออะไร ก็คือว่าหลักการที่ว่าด้วยความถูกและความผิดนะคะ อย่างเช่นว่ามีบุคคลบุคคลหนึ่งในสายอาชีพคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นเพียงแค่ผู้ใช้ก็ตาม สิ่งใดที่สมควรกระทำหรือสิ่งใดที่ไม่สมควรกระทำอาจจะผิดทางพรบหรือว่าผิดโดยหลักการก็ตามเรามาดูว่า เราจะตัดสินยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่า แนวคิดพื้นฐานเนี่ยนะคะก็คือว่าการกระทำใดที่มีผลต่อองค์กรรวม หรือว่าทำให้บุคคลนั้นเกิดความเสียหายเนี่ยนะคะ เรามาดูว่ามันจะมีผลยังไง เขาก็ ให้ ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้ออกสอบในส่วนของปลายภาค แต่ว่านิสิตจะต้องทำการยกตัวอย่างกรณีศึกษาขึ้นมา และก็วิเคราะห์ว่าถูกหรือผิดในด้านกฎหมาย ในทางด้านพรบคอมพิวเตอร์ หรือว่าในส่วนของจริยธรรมก็คืออาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าไม่ถูกต้องนะคะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่านะคะ เวลาเรามีโจทย์ปัญหาเข้ามานะนิสิตจะต้องระบุแล้วก็อธิบายถึงข้อเท็จจริง อย่างชัดเจน อาจจะเป็นเรื่องเล่านะเรื่องที่ยินมาหรือว่าเรื่องที่เรา อ่านไปพบไปเจอหรือว่าประสบการณ์โดยตรงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่า fact หรือว่าข้อเท็จจริงความจริงเป็นยังไงนะเสร็จแล้วเราก็ จะต้องเปรียบเทียบ สองด้านนะว่าถ้าเกิดว่า ถูกต้องต้องทำยังไงหรือว่าไม่ถูกต้องต้องทำยังไงต่างกับถูกใจนะนะคะนะแล้วเราต้องลองดูว่า ทำไปแล้วเนี่ย มีใครได้ผลประโยชน์ มีใครเสียผลประโยชน์นะอาจจะได้แค่ผลประโยชน์คนเดียวแต่ส่วนรวมเสียผลประโยชน์อันนี้ก็ไม่ถูกละนะคะนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ดูเทาๆไม่ขาวชัดเจนหรือดำชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะต้องดูว่าเราควรจะตัดสินยังไงเพื่อให้ได้คำตอบที่ดีขึ้นแล้วก็ให้คาดหวังที่ดีขึ้นนะคะ ได้ผลประโยชน์เพียงแค่คนเดียวแต่ส่วนรวมเสียผลประโยชน์ก็ถือว่าไม่ดีแล้วนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราก็ดูว่าถ้าการกระทำอะไรเนี่ยที่เราคิดว่า ทำเพื่อเราแล้วเราได้ผลประโยชน์แต่คนส่วนรวมส่วนใหญ่เสียผลประโยชน์หรือถ้าเราไม่ใช่เป็น ผู้ที่ได้ผลประโยชน์นะแล้วเราไปเสียผลประโยชน์เนี่ยเราจะทำไหมเราต้องคิดนะเหมือนคิดกลับไปกลับมาคิดนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนได้ผลประโยชน์หมดมันก็ต้องเป็น ส่วนที่ดี หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมามาลองดูว่ามีใครเสียผลประโยชน์หรือมีใครได้ผลประโยชน์หรือมีใคร ที่เรียกว่าเสียผลประโยชน์ก็คือว่าเกิดความเสียหายหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการกระทำที่ปฏิบัติมา แต่ว่ามันอาจจะ ไม่ถูกต้องเหมาะสมกับใครเลยอะไรเงี้ยนะคะก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะ อ่ะเราลองอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่ว่าเวลาเราดูเนี่ยนะเราก็ต้องดูก่อนว่า ผู้กระทำเนี่ยทำเพื่อใครมีใครได้ผลประโยชน์ไหมมีใครเสียผลประโยชน์ไหมนะคะอ่ะ แล้วก็พิจารณาดูว่าคนส่วนรวมเนี่ยมีผลประเอ่อมีผลประโยชน์หรือว่า มีคุณค่าสูงสุดต่อคนส่วนรวมหรือไม่ นะและ ที่บอกว่าเกิดความเสียหายเนี่ยในในด้านไหน นะคะในด้านข้อมูลเสียหายหรือว่า ในด้านงบประมาณหรือว่า อย่างไรใช่ไหมนะคะนะเราก็ต้องลองดูว่า ในด้านวัตถุหรือว่าในด้านคุณธรรมจริยธรรมอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดที่ให้ดูนะคะนะว่าจะมองว่ายังไงถูกหรือผิดตามแนวทางธรรมนะ เอาเราลองมาดูกรณี ศึกษาอันนึงในตัวอย่างของเอกสารอันนี้นะคะเขาบอกว่า นายกเนี่ยนะคะนะ อยู่ทีมพัฒนาระบบรถไฟใต้ดิน ซึ่ง งานที่เขาเสร็จเนี่ยถ้าจะให้สมบูรณ์หมดทุกอย่างเนี่ยมันจะ ทำไม่ทันแล้วก็ส่งงาน ตรงตามเวลาไม่ได้ปัญหาก็คือว่าในระบบที่เราเซ็นสัญญาที่เราเป็นผู้ออกแบบระบบหรือผู้พัฒนาระบบเนี่ยที่ส่งให้เจ้าของงานที่เขามาให้เราเนี่ยถ้า ส่งล่าช้าไปเนี่ยจะโดนค่าปรับไปนะคะเขาก็บอกบอกว่าซึ่ง เขาได้ตรวจสอบแล้วนะ เหลืออีกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเกี่ยวกับในเรื่องของระบบฉุกเฉินเนี่ย ยังไม่ได้ ตรวจสอบนะคะและมันจะต้องส่งงานละมันไม่มีเวลาละไปเทสไอ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าส่งงานช้าไปเนี่ยนะคะนะ ก็ ทาง บริษัทที่ผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยจะต้องโดนเสียค่าปรับนะคะอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่า เวลาเราส่งงานระบบเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดใช้ให้กับผู้ใช้ทั่วไป เขาต้องมีการทดลองใช้ สองถึงสาม เดือนแรกเกิดนะคะนั้นสังเกตดูเวลาระบบรถไฟใต้ดินเนี่ยเขาจะมีช่วงที่ให้เรา ฟรีใช่ไหมไปใช้นั่นแหละคือช่วงทดลองใช้นะคะนะแล้วเขาก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่ง ไอ้ตรง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะทดสอบเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่ มีส่วนที่ผิดพลาดนะซึ่งในที่นี้เขาจะใช้คำว่าบั๊กก็คือแมลงเต่าทองนะที่มาที่ไปก็คือว่าสมัยโบราณเนี่ย ในเครื่องโบราณเนี่ยมันจะลองทดสอบแล้วเนี่ยนะคะนะเขาก็ บอกว่ามันเกิดบั๊กขึ้น ซึ่งบั๊กก็หมายถึงว่ามีความผิดพลาดของโปรแกรมแต่ในที่บอกว่ามันมีที่มาที่ไปว่าโบราณจริงๆเนี่ยนะเกิดความผิดพลาดจากไอตัวแมลงเต่าทองเนี่ยนะคะเข้าไปในเครื่องแล้วทำให้เครื่องคำนวณผิดพลาดก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคำว่าบั๊กเพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยคงไม่มีตัวแมลงเต่าทองจริงๆเนี่ยเข้าไปในเครื่องนะก็คือหมายถึงว่ามีจุดผิดพลาดมีโปรแกรมแก้ไขผิดพลาดได้หน่อยซึ่งบางทีเนี่ยนะอย่างที่เราเขียน โปรแกรมแล้วมี ผิดพลาดนะคะอย่างที่ว่าอาจจะเกิด error ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะบอกว่าเออโปรแกรมมันมีบั๊กขึ้นนะคะนะเพราะนั้นเขาก็เลยมองว่า ระหว่างเนี่ยนะเรากลับมาระบบรถไฟใต้ดินนะระหว่างที่มีเวลาในช่วงทดสอบเนี่ยพอเปิดใช้ระบบแล้วช่วงทดสอบ สองถึงสาม เดือนเนี่ยเขาน่าจะสามารถตรวจสอบแล้วก็แก้บั๊กได้ทันถ้าเกิดบั๊กในส่วนของที่ระบบ ฉุกเฉินเนี่ยนะคะนะ อ่ามัน มันมีผิดพลาดอยู่เนี่ยเขาก็มองว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาถ้าเปิดใช้โดยระบบเต็มที่หลังจากการทดสอบเนี่ยก็คิดว่า นะคะนะ เอ่อ ไม่มีผิดพลาดละไอ้ตรง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ยังไม่ได้ตรวจสอบเนี่ยก็น่าจะ complete สมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองคิดดูว่าถ้าเป็นเราเนี่ยอย่างกรณีอย่างเงี้ยคิดว่า ผิดจริยธรรมไหมแต่เขาปกป้องผลประโยชน์ให้บริษัทนะเพราะถ้าเขาส่งงานช้าไปในส่วนของเขาเนี่ย ตัวบริษัทที่รับมาดูแลระบบหรือเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาจะโดนค่าปรับนะคะว่าส่งระบบให้ระบบรถไฟใต้ดินช้า นะคะนะอ่ะเรื่องนี้เรามองได้ยังไงนะคะนะเรื่องนี้เราก็มองได้ว่านะคะนะ ถ้าเกิดมันเกิด ฉุกเฉินใช่ไหมช่วงที่ทดสอบ มันเป็นไปได้ถูกไหมนะคะแม้ในกรณีอย่างเงี้ยก็ อาจจะ ควรจะยอมเสียค่าปรับมากกว่าสูญเสียชีวิตหรืออะไรอย่างไม่ไม่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะยังไงขึ้น นะคะอ่ะเราก็วิเคราะห์ออกมาว่ายังไงนะคะถ้า มันไม่มีอะไรเสียหายเนี่ยนะก็แล้วไปแต่เราต้องมองในกรณีที่ worst case หรือกรณีที่เลวร้ายที่สุด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะต้องยอมเสียค่าปรับแต่ดีที่สุดคือไงก็ควรจะรีบทำใช่ไหมควรจะทำให้พอถึงเวลาเนี่ยควรจะส่งว่าถึงเวลาก็ควรจะตรวจสอบให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนั้นคือดีที่สุดเราก็ต้องไปดูว่าล่าช้ายังไงหรือบางทีนะ เราอาจจะไปคุยได้ล่วงหน้าถ้าเรารู้ว่ามันไม่ทันหรือว่า ในตอนที่เราวางแผนงานหรือระบบเนี่ยเราก็ควรจะเผื่อเอาไว้นะคะแต่ว่าแน่นอนมันก็จะต้องมี เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมาได้นะอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาดเนี่ยเราก็จะต้องมาทำการสอบออนไลน์กันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ว่าเราก็ลองไปดู เหตุการณ์ศึกษามานะหรือว่าเอาอย่างเรื่องใกล้ตัวก็ได้นะคะอย่างเช่นว่า ให้เพื่อนลอกการบ้าน นะคะก็ไม่ได้มีใครเสียหายใช่ไหมหรือเปล่านะคะแต่เป็นไงคะ เพื่อนโดยส่วนรวมอ่ะเขาเห็นด้วยไหมเขาถูกไหมสมมติเราให้ใน A เนี่ยให้ใน B ลอกข้อสอบหรือลอกการบ้านใช่ไหมใน B ได้ผลประโยชน์ถูกป่ะแล้วคนที่เหลือล่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ถ้าเกิดว่าจับได้นี่ยิ่งใช่ไหมผิดกฎมหาลัยอยู่แล้วนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยในในส่วนของจรรยาบรรณเนี่ยนะคะในวิชาชีพในองค์กรเนี่ยนะคะนะ เขาก็เลยมีข้อกำหนดไว้ว่าสำหรับอาชีพวิศวกรซอฟต์แวร์เนี่ยนะคะเราควรจะยังไงบ้างอย่างที่เราให้ฟังไปนะว่าเอ้ยยิ่ง ไม่ได้ตรวจสอบระบบฉุกเฉินนี่ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ มีความเสียหายต่อชีวิตได้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูตัวอย่างว่าถ้าเป็นพนักงาน ทางคอมพิวเตอร์หรือว่า ไอ ที เนี่ย เราไม่ควรจะทำสิ่งต่อไปนี้นะคะ อันแรกก็คือใช้คอมพิวเตอร์ไปทำร้ายหรือว่าให้ร้ายผู้อื่น นะหรือว่าไปก้าวก่ายงานด้านคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น หรือไปยุ่งเกี่ยวกับแฟ้มข้อมูลของผู้อื่นไม่ว่าจะเป็น พนักงานด้วยกันหรือว่าแม้แต่ user เข้ามาเพราะว่าเวลาในระบบบางระบบเนี่ยเวลา user จะสมัครใช่ไหมเราต้องกรอกข้อมูลทั้งเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันเนี้ยไม่ไม่สมควร เหมือนกันนะคะนะแล้วก็นอกจากที่ว่า มีการเซ็นว่าได้รับความยินยอมจาก ผู้ใช้ยอมเปิดเผยข้อมูลบางส่วนเช่นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ไม่งั้นไม่ได้เลยนะคะข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าการที่เราเอาข้อมูลของใครเนี่ยนะคะนะมาโพสต์บอกเขาจะทำความผิดหรือไม่ผิดอันนี้มันเป็นเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้นะคะนะ หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ไปโจรกรรม อะไรก็ตามนะหรือว่าใช้ซอฟต์แวร์ที่ผิดกฎหมายนะคะนะอันนี้ก็ใกล้ตัวนะก็ คือคนอื่นไม่รู้แต่ว่าเราผิดนอกจากบางซอฟต์แวร์ที่เขา อนุญาตว่าเพื่อการศึกษาหรือเพื่อเอามาทำอะไรที่มันไม่มีผลประโยชน์ได้เนี่ยแต่ว่าถ้าไปใช้เพื่อการค้าไม่ได้นี่ก็ก็แล้วไปแสดงว่าเขาอนุญาตใช่ไหมนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่อนุญาตเนี่ยถือว่าผิดนะคะนะ หรือว่าเอาไปใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นหรือใช้ รหัสผู้อื่นเข้าไปที่ที่เคยเล่าให้ฟังนะคะอันนี้ก็จะมีเคสที่ว่า เพื่อนเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ยนะคะ ฝากเพื่อนลงทะเบียนอะไรเงี้ยนะคะซึ่ง password มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้คนเดียวไปบอกคนอื่นไม่ได้นะเกิดเพื่อนเขาไปแกล้งเราใช่ไหมแกล้งลดรายวิชาหรืออะไรเงี้ยก็ก็เคยมีเหตุการณ์มาแล้วนะคะนะแล้วเราก็ไปค้นพบสุดท้ายตอนที่รู้ว่าไม่มีชื่ออยู่ในวิชานั้น ตอนที่ สอบ midterm ไปแล้วนี่นี่ยังโชคดีนะก็คือว่า ก็อาจจะต้องไปถอนทันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นปลายภาคอะไรเงี้ยนะคะนะก็อาจจะ มีผลกระทบใช่ไหมเพราะถ้าเราไม่ทราบเราเกรดมันออกมาเป็น F อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าบางวิชาก็จะมีว่าถ้าเกิดว่า ไม่ไปสอบก็ให้ F เลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ถือว่า ผิดจรรยาบรรณนะผิด ผิดกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะการถ้าถ้าถ้าเกิดว่า ทราบว่าเราไปแอบใช้ของของผู้อื่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอนุญาตเองเนี่ยมันมันค่อนข้างจะก้ำกึ่งนิดหนึ่งนะคะนะแต่โดยจรรยาบรรณนี้ผิดเห็นเห็นนะหรือว่าเราไป อ้างอิงทรัพย์สินทางปัญญาทรัพย์สินทางปัญญาก็คืออย่างเช่นว่า โปรแกรมหรืออะไรเนี่ยที่ มันมีการจด ลายเส้นจดสิทธิบัตรนะคะหรือจดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยแล้วเราบอกเออเป็นของฉันหรือว่าฉันเป็นคนคิดอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องมองสืบไปนะคะ หรือว่าเราออกแบบงานอะไรนะคะมีผลกระทบต่อ สังคมไหมอะไรเงี้ยอย่างเช่น เว็บโป๊หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีเป็นข้อๆเลยนะเป็นพรบคอมพิวเตอร์เป็นพระราชบัญญัติเลยนะคะนะเราที่เวลาใช้เนี่ยก็ ให้เคารพสิทธิ์แล้วก็การใช้ของผู้อื่นด้วยคือไม่ละเมิดสิทธิ์นั่นเองจริงๆมันเป็นกึ่งๆนะ ขาวดำดูเนี่ยว่าอย่างที่ ครูบอกว่า เราจะดูว่า ถูกหรือผิดเราดูว่า ใครได้ผลประโยชน์ ผู้ที่เสียผลประโยชน์คือส่วนรวมหรือเปล่านั่นคือผิด อ่ะทีนี้เรามามองอย่างเช่นว่าถ้า เป็นณปัจจุบันอย่างเงี้ยนะคะนะ บริษัทเนี่ยเขาจะเข้าถึง ใช่ไหม user ของพนักงานได้อยู่แล้วนะบริษัทมีสิทธิ์มาอ่านอีเมลของพนักงานบริษัทได้หรือไม่ ไม่ได้นะอันนี้เป็นเป็นส่วนบุคคลหรือมันเราเปิดซองจดหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ หรือว่าพนักงาน ควรได้รับอนุญาตให้ส่งอีเมลส่วนตัวไหม คือ ภายใต้ อีเมล Account ของบริษัทเนี่ยนะคะ บางบริษัทอย่างเช่นธนาคารที่เคยทราบมานะเวลาเครื่องของบริษัทหรือว่าเป็นระบบบริษัทอะไรเนี่ยเขาจะล็อกเลยนะว่าไม่ให้เข้า เว็บอื่นๆที่ไม่ใช่งานของบริษัทเขาเขาล็อกได้เราอาจจะต้องไปใช้อะไรนะอ่ามือถือส่วนตัวหรือว่าอะไรแต่ก็ต้องดูด้วยนะในเวลางานหรือเปล่าหรือว่าเกี่ยวข้องกับงานงานเขาเสียหายหรือเปล่านะคะนะ ถือว่าอันนี้ พนักงานเข้าใช้เว็บไซต์ที่เราให้ฟังนะ ช้อปปิ้งสินค้าต่างๆจากเครื่องของบริษัทได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทอนุญาตหรือเปล่าก็ต้องไปอ่านกฎของบริษัทเขานะคะนะ อันนี้เราก็ลองอ่านดูนะมีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม้แต่ในช่วงพักเบรกแต่ว่าใช้เครื่องแล้วก็ network ของบริษัท นะคะ อันนี้เราต้องไปดูกฎเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำงานเกี่ยวกับสายคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องศึกษาให้ดี ถ้าเขาจะเอาผิดเราได้นะแล้วก็มีกฎห้ามอะไรเนี่ยเราก็ผิดนะนะคะ อ่ะนี่มาดูทางด้านคุณธรรมบ้างนะคะ ทางด้าน ระบบ ข้อมูลสารสนเทศเนี่ย information ใช่ไหมว่าจะแปลว่าข้อมูลสารสนเทศเนี่ยนะคะมันมีผลทางด้านต่างๆอะไรบ้างเราจะมาวิเคราะห์ดูแต่ละด้านนะด้าน สิทธินะคะด้านสารสนเทศด้านทรัพยสิทธินะคะคุณภาพ ของระบบแล้วก็คุณภาพของชีวิตนะอย่างหนึ่งที่เห็นเป็นไงถ้าใช้คอมพิวเตอร์นานเกินไปนะปวดหลังปวดไหล่นะคะนะอันนี้คุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละนั้นเราก็ต้องมีช่วงพักเบรกใช่ไหมเขาบอกว่านั่งไม่เกินประมาณเท่าไหร่อ่ะ ครึ่งชั่วโมงต้องต้องลุกเปลี่ยนอิริยาบถแล้ว เอาเราดูด้านแรกก่อนนะคะด้าน สิทธิด้าน สารสนเทศก็เริ่มตั้งแต่สิทธิความเป็นส่วนตัว นะคะนะ ห้ามนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลอื่นหรืออะไรเนี่ยนะคะมามันต้องคงความเป็น ส่วนตัวนะอย่างเช่นว่าเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือที่อยู่อะไรอย่างที่เราโพสต์โพสต์หรือแชร์แชร์อะไรอย่างเงี้ยเราดูด้วยนะว่าเราเผลอไปละเมิดสิทธิเขาโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะถึงแม้ว่า คนนั้นจะเป็นโจรกรรมผู้ร้ายหรือใครก็ตามอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะเรามีสิทธิ์แค่ไหน นะคะซึ่ง ที่บอกว่าเอาไปได้เนี่ยเจ้าตัวจะต้องมี ให้ยินยอมนะไม่ใช่ว่าอายินยอมด้วยปากอย่างเดียวต้องยินยอมด้วยเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องสิทธิความเป็นส่วนตัวเนี่ยนะคะ ผิดพรบได้นะถ้าไปเผยแพร่หรืออะไรโดยที่เจ้าตัวเขาเนี่ยไม่ได้อนุญาตถึงแม้จะเป็น ส่วนตัวก็ตามแล้วก็บริษัทหรือว่าองค์กรอะไรเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงข้อมูลตรงนั้นก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะต้องระวังว่าบางทีข้อมูลต่างๆนะอย่างเช่นว่าเราสมัคร บัตรเครดิตละอ้าววันรุ่งขึ้นประกันโทรมาละอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเซ็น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 ไปเนี่ยอ่านนิดนึงนะว่าเขาบอกว่าข้อมูลเราเอาไปเปิดเผยแล้วไปทำอะไรได้แค่ไหนเราต้องอนุญาตบางทีไปฟ้องเขาบอกอ้าวก็คุณเซ็นอนุญาตไปแล้วโดยที่บางทีเซ็นนะไม่ได้อ่านนะอ่านนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันนะว่าเวลาเราจะใช้ข้อมูลเดี๋ยวนี้มีอะไรนะส่วนลดใช่ไหมลูกค้าบางทีก็ต้องบอกเบอร์โทรศัพท์บอกเลขบัตรประชาชนอะไรเงี้ยเราต้องยินยอมก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีเอาข้อมูลของเราไปขายนะคะแล้วเขาขายเนี่ยเขาขายถูกๆนะไม่ไม่ไม่ถึงบาทหรอกเบอร์โทรศัพท์แต่ละคนแต่เขาขายเป็นล้านล้านชื่อนึกออกไหมนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่านะคะบางครั้งเนี่ยเวลาเราใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเรารู้จักคุกกี้กันไหม คุกกี้มันก็คือว่าการเก็บข้อมูลการใช้งานเช่นเราไปท่องเว็บไซต์ไหนบ้าง นะคะนะ แล้วก็ การทำงานเนี่ยนะคะตัวเซิร์ฟเวอร์มันก็จะเก็บข้อมูลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเครื่องที่เราใช้เองเนี่ยเราใช้คนเดียวมันก็โอเคแต่ถ้าเราไปใช้เครื่องสาธารณะอะไรตรงนี้ต้องระวังแต่เราสามารถเข้าไปลบคุกกี้ออกทีหลังได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของรายละเอียดนะคะ อ่ะอันนี้ในเรื่องของสิทธิบัตรเช่นเวลาเราเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นอะไรด้านต่างๆเนี่ยเขาบอกแล้วว่าที่เราได้ขึ้นมานะเช่นภาพวาดรูปถ่ายงานปั้นไม่ต้องไปจดสิทธิบัตรนะมันเป็น อ่าลิขสิทธิ์หรือ copyright โดยแต่ว่าพวกไปจดสิทธิบัตรเช่นกระบวนการใช่ไหมผลิต กระดาษหรือผลิตอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอันนั้นต้องไป จด patent หรือไปจดสิทธิบัตรนะคะนะเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยนะคะ ความคิดที่ออกมาจาก ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมอะไรเนี่ยนี่คุ้มครองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะนะเพียงแต่ว่าเราต้องมีหลักฐานนะว่าเราเขียนเองพัฒนาเองเมื่อไหร่อะไรยังไง อ่ะอย่างที่เล่าให้ฟังไปคุณภาพของระบบก็คือว่าไม่มีข้อผิดพลาดไม่มีบั๊กบางทีเราเอ๊ะ ทำไมเราไปจะเห็นนะ ระบบธนาคารดาวอะไรเงี้ยคือคือคนเข้าไปเยอะแล้วมันรองรับไม่ได้อันที่หนึ่งแหละหรือว่าความผิดพลาดก็ อาจจะ มาจากนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่น ระบบ คำสั่งผิดพลาดใช่ไหมหรือว่า ความผิดพลาดจากมนุษย์นะหรือว่าอย่างเช่นอย่างเงี้ยเช่นระบบมันเพราะว่าที่ว่าพอคนเข้าไปตุ้มเป็นล้านคนเนี่ยระบบดาวแล้วก็เชื่อมต่อกันถึงหลายธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอันนั้นก็แสดงว่าเราต้องมาดูว่าในเรื่องของการรองรับใช่ไหมเหมือนอย่างว่าเอาถนนมันไม่พอแต่รถมันออกมาเยอะมันก็เกิดรถติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นก็คือแปลว่า อุปกรณ์เอ่อฮาร์ดแวร์มันมันมันไม่เพียงพอใช่ไหมหน่วยความจำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอย่างเช่นว่าบางอันไฟดับอ่าเนี่ยนะคะถ้าเราไม่มีไฟสำรองไว้ก็ทำให้ระบบของเราเนี่ยนะคะ เอ่อไม่มีประสิทธิภาพที่ดีได้ อันอีกอันนึงที่ครูเล่าให้ฟังว่า เรื่องของคุณภาพชีวิตนะเราต้องระวังนะร่างกายนั่งทำงานอะไรเงี้ยก็คือปัญหาสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าใช้โปรแกรมอะไรอะต้องต้องให้เกิดประโยชน์เนี่ยหลายคนก็จะเป็นตั้งแต่มือเลยนะนะคะนิ้วล็อกบ้างไหล่ใช่ไหมแขนอะไรปวดแขนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นก็ มันก็ส่งผลด้วยนะคะนะ ซึ่ง แล้วก็ต่างๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือจะเกิดอาชญากรรมของคอมพิวเตอร์ถ้ามันเสียประโยชน์ใช่ไหมถ้าเราดูหนังอะไรเงี้ยเอาก็คือว่าไอ้ต่างๆอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มาจากจินตนาการใช่ไหมนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของสี่ทางทางด้านคุณธรรมจริยธรรมนะอย่างที่บอกไปว่าสิทธิส่วนบุคคลใช่ไหมลิขสิทธิ์ของโปรแกรมนะคะแล้วก็ตัวระบบมีประสิทธิภาพ แล้วก็คุณภาพของชีวิตเรานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต่างๆเนี่ยก็ต้องย้อนกลับมาดูที่ว่าเราควรที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างเช่นว่าใช้กระดาษใช่ไหมเช่นรีไซเคิลมันใช้หน้าเดียวเนี่ยนะอีกหน้านึงมันยังใช้ได้อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ต้องพิมพ์ออกมาหมดก็อ่านจากหน้าจอได้อะไรบางอย่างหรือบางอย่างที่มันต้องแก้ไขหรืออะไรเงี้ยก็ดูใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็กระดาษที่ใช้แล้วเป็นไงคะก็อย่าเพิ่งทิ้งใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีคน รับซื้อของเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ว่าไปหรือว่าถ้าอย่างบางกระดาษที่มัน เป็นข้อมูลส่วนตัวหรือบุคคลเนี้ยอาจจะต้องทำลายก่อนให้เป็นฝอยๆก่อนแล้วก็ค่อยไปขายเลยก็ว่าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สุดท้ายก็ต้อง อ่าประหยัดด้วยอนุรักษ์ให้เหมาะสมต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะนะอันนี้ก็ถือว่า